มีประเด็นล่าสุดท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่ ถูกสาวร้องที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยสายไหมต้องรอด ว่าพูดไม่จริงในประเด็นเรื่องช้างป่าทำให้ครอบครัวของเธอเสียหายนี่มันยังไงนะน้องไบร์ท
คือตอนแรกอะค่ะ
ของเขาเสียหายเนี่ย
มันมีคลิปที่ออกมาก่อนคลิปหนึ่งประมาณว่าขับรถไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วเจอช้างป่าเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยอันนี้ถ้าฝั่งของผู้เสียหายนะคะเธอบอกว่าเอาคลิปมาตัดต่อแล้วลงข่าวบอกว่าเราหยุดรถแล้วเปิดกระจกให้อาหารช้าง
อืม อืม
อันนี้ทำให้เสียหายมากเพราะว่ามันไม่จริง
อืม
ครอบครัวนี้เขาต้องการขอความเป็นธรรมก็คือว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขับรถปิดกระจกแล้วก็ขับตามคันหน้ามาเรื่อยๆทำตามข้อปฏิบัติทุกอย่างจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยพอรถคันหน้าหยุดคันของเธอก็เลยต้องหยุดตาม
อืม อืม
ซึ่งในคลิปจะเห็นเลยว่ารถคันข้างหน้าจอดอยู่แต่ช่วงจังหวะที่เรามาถึงเนี่ยคือช้างมันเดินมาข้างๆรถแล้วแล้วข้างหน้าก็ยังจอดอยู่ดังนั้นคันนี้ไปต่อไม่ได้
อืม
ทีนี้คำถามก็คือได้เปิดกระจกแล้วให้อาหารช้างหรือเปล่าครอบครัวนี้บอกว่าช้างมันทุบกระจกรถเราจนพังค่ะ
อืม
มันทุบกระจกรถเราจนพังเสร็จแล้วมันก็ล้วงเข้ามาหาของกินในรถซึ่งขณะนั้นลูกเราสองคนนั่งอยู่ในรถช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพยายามจะตั้งสติให้ทุกคนอยู่นิ่งๆจนช้างมันเดินออกไป
อืม
นี่ค่ะนี่ค่ะมีคลิปนี้เป็นที่ยืนยัน
Put on seatbelt. Sit down. Seatbelt on now. Put on belt on. Bella, do you have seat?
นั่นแหละค่ะดังนั้นยืนยันว่าไม่ได้เปิดกระจกให้อาหารช้าง
เออ
คือที่บอกว่าขอความเป็นธรรมก็เพราะว่าเธอบอกว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเอาคลิปไปตัดต่อแล้วก็ลงข่าวบอกว่าเราอะจอดรถแล้วเปิดกระจกให้อาหารช้างซึ่งมันไม่จริงดูจากคลิปนี้ก็ได้ว่าช้างอะพังกระจกแล้วมันล้วงหาของกินซึ่งคนในรถกลัวกันมาก
อืม อ๋อไหนนี่ใช่ไหมโอ้มันก็น่ากลัวนะ
แล้วบอกว่าพอข่าวนี้ออกไปอะว่าเราไปเปิดกระจกรถให้อาหารช้างมันทำให้ครอบครัวได้รับความเสียหายมากนะคะก็เลยไปร้องเพจสายไหมต้องรอดค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ฝากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วช่วยแก้ไขข่าวให้ผู้เสียหายด้วย
อ้าว